สสส.นะคะได้ร่วมกับชุมชนเฉลิมอนุสรณ์เขตพัฒนาจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นภายใต้ชื่องานศิลปะสร้างสุขชุมชนสร้างสรรค์บริเวณใต้ทางด่วนเพลินจิตนะคะเพื่อให้เยาวชนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองค่ะ นายดนัยหวังบุญชัยผู้จัดการแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กล่าวว่างานวันเด็กที่จัดขึ้นบนพื้นที่ว่างเปล่าใต้ทางด่วนเพลินจิตในครั้งนี้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองผ่านเครื่องมือด้านศิลปะและเตรียมความพร้อมให้เด็กในชุมชนมีส่วนร่วมในการแสดงออกอาทินาฏศิลป์การละเล่นพื้นบ้านผลงานศิลปะรวมถึงดนตรีประกอบจังหวะเพื่อสร้างความสุขและความบันเทิงให้แก่เยาวชนภายในชุมชนเฉลิมอนุสรณ์ด้วย
ให้มีส่วนร่วม โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญของเด็กนะครับ อยากให้เด็กเยาวชนเข้ามามีความสนุก ขณะเดียวกันก็แฝงสาระเข้าไปด้วยนะครับ ว่าความสนุกความบันเทิงที่มีอยู่เนี่ยนะครับนำไปสู่ในเรื่องที่ว่าผู้ใหญ่น่าจะเห็นพลังของเยาวชน แล้วก็นำเอาพลังของเยาวชนนั้นเนี่ย มาพัฒนาในเรื่องของชุมชนในพื้นที่สร้างสรรค์ แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องได้
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ยังมีวัตถุประสงค์ให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการพนันยาเสพติดและเด็กติดเกมค่ะ